รถสวยโดนใจวันนี้พบกับแม็กโตโต้คาร์ครับมาคันนี้มาจอดกันแล้วนะ น้องๆแอคคอร์ดกันเลยทีเดียวกับคันนี้ City 1.0 Turbo ปี 2020 สีเทาเข้มหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้มาได้เลยนะ สายซิ่ง สายสปอร์ต ใช้งานแบบง่ายๆ แล้วก็ที่เป็นสาวกเป็น FC ของตัว Honda อยู่แล้วผมว่าไม่ควรพลาดอย่าช้าเลยทีเดียวครับ ภายในสวยนะ ทรงสปอร์ตขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นในตัวของ City Turbo เรื่องของการใช้งานเรื่องของการขับขี่ตอบสนองอยู่แล้วนะครับ และแถมเรื่องภายในนะผมบอกเลยสวยจัดดีไซน์แบบน้องๆ Accord อย่างที่ว่าในต้นคลิปเลยทีเดียวครับ ปี 2020 คุณคิดว่าราคาคันนี้เท่าไหร่ นะครับไปที่อื่นคุณอาจจะต้องเจอประมาณเลข 4 กลางๆนะครับผมแต่โตโต้คาร์ครับ คันนี้จัดให้แค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะ โทรมาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 อยากเฟี้ยวเฟี้ยวอยากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบดีๆ ก็ทักมาที่โตโต้คาร์ครับกับคันนี้ City Turbo 1.0 ปี 2020